สวัสดีค่ะผู้ชมกลับมาอยู่กับ VJ ครีมในรายการจามเจาะข่าวนะคะวันนี้วันอังคารที่ 4 สิงหาคม 2563 ค่ะก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ของน้ำท่วมนะคะเมื่อวานนี้พูดไปแล้วแล้วก็มีถนนบางสายซึ่งตัดขาดบางสายซ่อมได้แล้วแต่ว่าบางสายยังคงไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะเดี๋ยวรอติดตามในประเด็นที่ 2 ก็แล้วกันแต่ว่าประเด็นแรกนะคะขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของทหารสหรัฐหลายคนบอกว่ามันจะคล้ายกับกรณีทหารอียิปต์อีกไหมนะคะกลัวเหลือเกินว่าจะเอาเชื้อมาแพร่แล้วคนไทยจะติดโควิดระลอกที่2นะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการชี้แจงจากพลเอกณัฐพลศรีสวัสดิ์นะคะเป็นที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกในฐานะผอ.สบค.กองทัพบกออกมากล่าวถึงกรณีทหารจากสหรัฐอเมริกานะคะที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยบอกว่าทหารที่เข้ามาเป็นทหารจากสหรัฐ 71 นายค่ะซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษาและก็ผู้เชี่ยวชาญทหารสหรัฐที่จะมาเป็นโค้ชหรือว่าเทรนเนอร์เพื่อฝึกร่วมผสมรหัสหนุมานการเดียนที่ดำเนินการฝึกต่อเนื่องมามากกว่า 20 ปีแล้วนอกจากนี้ยังมีทหารสหรัฐนะคะที่ประจำการในประเทศญี่ปุ่นอีก 32 นายก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาในกิจการหน่วยรบพิเศษนะคะแล้วก็ส่วนอีก 3 นายนะคะก็จะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่มากับคณะรวมแล้วเนี่ยถ้าจะมาจากประเทศญี่ปุ่นแต่เป็นทหารสหรัฐนะคะก็คือ 35 นายทั้งหมดจะอยู่ในประเทศไทยถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะโดยวันที่ 3 ก็คือเมื่อวานนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมจะอยู่ใน state quarantine แล้วก็วันที่ 18 สิงหาคมจะปล่อยตัวไปทำกิจกรรมโดยทางกองทัพบกก็บอกว่ายืนยันนะคะว่าทั้งหมดจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของสบคโดยไม่มีอภิสิทธิ์พิเศษใดๆนะคะซึ่งกองทัพบกได้พูดคุยกับทางสหรัฐเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางทหารสหรัฐเองก็ยอมเข้าสู่กระบวนการกักตัว 14 วันรวมทั้งยอมรับการตรวจ swab test 2 ครั้งเช่นเดียวกับคนไทยที่เดินทางกลับประเทศเมื่อพ้น 14 วันไปแล้วก็จะไปเจอกับทหารไทยแต่ว่าจะไม่ให้ทหารสหรัฐออกนอกค่ายอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ยังมีการกล่าวเพิ่มเติมบอกว่ากองทัพบกเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของประชาชนแต่ว่าขณะนี้อยู่ในช่วงที่มีมาตรการผ่อนคลายไม่ได้ปิดประเทศขณะที่มาตรการป้องกันโรคของไทยก็มีมาตรฐานสูงนะคะจึงได้นำมาตรการดังกล่าวมาปฏิบัติควบคู่ไปกับการฝึกอบรมขอให้ประชาชนอย่ากังวลรวมไปถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาจะเป็นบทเรียนแล้วก็จะไม่ทำพลาดอีกเป็นครั้งที่2นะคะแต่หากถามว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาจะทำอย่างไรเขาก็บอกว่าในเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการทหารบกหรือว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็มีการคอยสั่งการเน้นย้ำแล้วก็พิจารณาว่าจะเสริมมาตรการตรงไหนใครจะทำหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างนะคะก็จะต้องมีการรับช่วงต่อแล้วก็ลงไปจี้ตามมีคนกำกับอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างครั้งที่แล้วในกรณีทหารอียิปต์แล้วก็บอกว่าไม่ปล่อยไม่ประมาทแน่นอนเน้นย้ำทุกขั้นตอนไม่ให้ผิดพลาดแต่ถ้าหากว่ามันมีเล็ดลอดหรือว่าหลุดจากจุดไหนจุดใดจุดหนึ่งจุดนั้นจะต้องรับผิดชอบนะคะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะสบคมีการออกมารายงานน่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าทหารสหรัฐที่จะเข้ามาประเทศไทยจะเข้าพักที่โรงแรมคอนราดนะคะโรงแรมอนันตราสยามแล้วก็ดิไอดอลนะคะแต่ว่าล่าสุดทางโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพได้มีการออกมาชี้แจงเป็นหนังสือนะคะชี้แจงกรณีดังกล่าวบอกว่าตามที่สบคแถลงไปเนี่ยโรงแรมได้รับการติดต่อจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อสอบถามว่ารายงานข่าวที่ทางสบคชี้แจงไปเป็นจริงหรือไม่เนื่องจากว่ากำลังพลกลุ่มดังกล่าวไม่ได้เข้าพักกับทางโรงแรมตามที่สบคได้แถลงออกไปแล้วก็ไม่ได้มีการสำรองห้องพักกับพลทหารกลุ่มนี้ในช่วงเวลาอื่นๆด้วยเช่นกันทางโรงแรมก็เลยมีการชี้แจงผ่านหนังสือบอกว่าอยากจะขอความกรุณาจากสบค ให้แถลงแก้ไขข้อมูลที่นำเสนอไปรวมทั้งแก้ไขข้อมูลในช่องทางอื่นๆอย่างเช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียหรือว่าโปสเตอร์สิ่งพิมพ์ต่างๆที่เผยแพร่ออกไปก่อนหน้านี้เพื่อให้สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไปกระทบกับเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจของเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับแต่ประเด็นคือสบคไปชี้แจงว่าเขารับคนที่ไปจองห้องของโรงแรมต่างๆที่มีการเอ่ยชื่อถึงเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นกังวลว่าฉันจะติดด้วยหรือเปล่าสำหรับโควิด -19 นะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ